ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟักmj tv วันนี้ ผมก็จะกลับมาเล่น ROV นะครับผม นี่นะครับผมเพิ่งเข้าเกมสดๆนะยังไม่ดาวน์โหลด เอ้ยนี่ไม่ดาวน์โหลดอะไรสักอย่างนะทุกคน เอ้ย จะกด คือผมไม่เล่นนานมากเลยนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวก็ จะกลับมาเล่นนะครับผมเพื่ออยากรู้ว่า สีมือฟอเรนติโนผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาโอ้โหดาวน์โหลดต้องกดแคมป์ฝึกนะ เดี๋ยวเพก็จะมาเล่นฟอเรนให้ทุกคนดูนะครับผม รอมันดาวน์โหลดเสร็จก่อน ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเพจะมาเล่นฟอเรนให้ทุกคนดูนะครับผม โอ้โห เฮ้ยอะไรวะ ไม่เล่นอย่างนานนะทุกคน เดี๋ยวเราจะซ้อมกับตัวอะไรดีอะ เดี๋ยวซ้อมกับอลิสแล้วกัน โอ้ใครเอากับ โรฟิเกอร์ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปเล่นโหมด1-1เนี่ย เพก็จะลองฝึกดูนะครับผมก็ลองรำดูนะทุกคน แล้วก็ กลับมาเล่นในรอบ 3-4 เดือนเนี่ย ก็จะไป1-1กันเลยนะ ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ข่าวสาร RoV นะว่าอัปเดต nerf ฟอเรนหรืออะไรยังไงผมไม่รู้นะครับผมก็กลับมาเล่นเร็วๆนี้เลย ผมก็ไม่รู้นะว่าคนดูจะชอบหรือเปล่านะคลิป RoV เพราะว่าส่วนใหญ่จะเน้น Blox Fruits มากกว่า โอ้โห skin ไม่โหลด อันนี้ กลับมาเล่นสดๆเลยนะเนี่ยไม่ได้ฝึกล่วงหน้าเลยด้วย การที่เราจะฝึกได้เนี่ย เราจำเป็นต้องใช้ มันกำหนดแค่3อันใช่ปะ นี่ไง นี่แหละ เดี๋ยวพี่จะฝึกรำจะต้องรำต่อเนื่อง
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ก็อัพเวลให้อยู่นะ โอ้ไม่เล่นนานโคตรเบลอเลย โคตรเลยยาโหอลินจะรีบกระโดด ฮือแป๊บนึงให้ AI มันบอทมันยืนนิ่งก่อนนะ ครับผมเอ้ยมันไม่ถนัดมือไงไม่รู้อะ
ลุยแล้วนะ
ลองรำดู
มาเริ่มเต้นรำกัน
โอ้ยก็พอได้นะเนี่ย แบบรำแบบไม่ปล่อยมือ
หนึ่ง
เฮ้ยยังเล่นได้นะเนี่ย ลองรำสีดอกสิ เดี๋ยวรอ เฮ้ยยังเล่นได้นะทุกคน แต่ถ้ารำสีดอกมันจะมีวิธีรำสีดอกโดยไม่มี stack นะ สมมติตอนนี้ผมไม่มี stack ใช่ไหม
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เนี่ยไม่มี stack ใช่ไหม ก็กด skill 2ก็ปาดอกนะ
ลุยแล้วนะ
ก็จะเป็นเหมือนการรำสีดอกนะครับผม
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เอ้ยว้าวเป็นไงทุกคน กลับมาเล่นนานก็ คือผมไม่ได้มาซ้อมก่อนล่วงหน้านะทุกคนมาเล่นสดๆเลยเนี่ย โอ้ไม่ ก็พอเล่นได้นะเดี๋ยวลองให้ AI เดินดิโอ้โหกระโดดเลย เดี๋ยวผมต้องฝึกปาดอกอีกนะครับผม เมื่อก่อนผมมีวิธีฝึกของผมนะการปาดอกนะ เอ้า หมายถึงใคร ผมนี่แหละ โอ้โห ล็อกขายังไงโอ้ยโอ้โหเก็บดอกไม่โดนเนี่ยทุกคนไม่เล่นนะ นี่ไงปาดอกรอ ยังได้นะเนี่ย เฮ้ย ว้าว
มาดวลกับข้า
เฮ้ย ก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง ใจเย็นดิอลินโอ้โห เดี๋ยวผมจะลอง ให้บอทอมตะนะส่วนผมไม่อมตะ ก็ลองสู้บอทดู เอาเข้าอันตี โอ้ย โอ้โห ดอกว่าว เงี้ย กดผิดไปหนึ่งจุด โอ้ยโดนล็อกขา โอ้โหทุกคน ก็คิดดูเอาแหละพี่สู้ไม่ได้โอ้ อย่างนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นดูดเลือดแทนนะจะได้ยื้อยาวๆอะไรเงี้ย ก็ลอง ล็อกขา โอ้ยังแรงเลย ไม่ยอมครับพยายาม นี่คือเป็นวิธีการฝึกอีกวิธีของผม
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เว้ย เฮ้ยอะไรกล้องนี้
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เฮ้ย โอ้ย
ก้าวชิดยกจ้วง
โอ้โหโดนล็อกแล้ว ไม่ไหวแล้ว นี่ไง เอ้ยจะกดกูได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเจอฟิกลำสีดอกนะท่านผู้ชม การกัดระยะและนี่ได้
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เออ ขอดีก็
ลุยแล้วนะ
สีดอก เอ้ย ดอกว่าว ตายซะเอ้า เอ้ยไม่ใช่ละ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เจอสูตรนี่ราชาโป เอีย ฮ่าไม่ตายไงเดี๋ยวเราก็ลองไปหนึ่งๆกันเลยดีกว่า Let's go ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมแล้วนะทุกคน เดี๋ยวลองแบบตอนนี้ยังไม่มี FC มาหนึ่งนะครับผมก็สุ่มไปหนึ่งเฮ้ย ไม่เล่นนานแล้วกับคนนี้เนี่ย โอ้ย ขึ้นคอนไม่รอเลยตอนนั้นผมก็ไต่แรงกับเขานะครับผม แบบไปกอเรสด้วยกันอาจจะขึ้นคอนกันอยู่แล้วนะแต่ คนดูไม่ชอบดูคลิปผมอ่ะเอาเวียผมก็ได้ไปเล่นบอกฟุตแล้ววิวมันดีกว่าอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาใช้รุ่นอะไรกันวะ รู ของที่ผมเซตไว้ก็ประมาณนี้นะแต่ยุคนี้เขาเล่นไปถึงไหนกันแล้ววะ โอ้อะไรเนี่ย เซตอะไรเนี่ยดูแปลกดีนะ เดี๋ยวจะลองนำมาเล่นนะทุกคน โอ้โหแอนิเมชันยังไม่โหลดเลยดูดิโอ้หน้าอย่างขาวเลยดิน้ำมันจัดเลยโฟเรน เจออะไรเนี่ย อะไรวะ สลิม โอ้โหเจอสลิมเล่นยากแล้วทุกคน เฮ้ยไม่ดาวน์โหลด
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอ้เจอสลิมมีคนเล่นไหม เดี๋ยวจะ เจอสลิมรองเท้าก่อนเลยดีกว่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ยวตีคีบก่อน โอ้ยโอ้โหใจเย็นดีไม่เล่นนานนะเว้ยเนี่ยแพ้ทางแครี่เนี่ย เอ้ยไอได้สกิลสองนะ
หนึ่ง
เออ เออเออเออ วะ โอ้โห อะไรเนี่ย ทุกคนก็ต้องเข้าใจผมเลยนะครับผมกลับมาเล่นนะจะทำยังไงล่ะ
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
ผมก็กลับมาเล่นนะทุกคน เดี๋ยว สลิมได้เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวก็มีอันตินะ นึกว่าจะดอกว่าเอ้ย น่าจะกดตีสอบ เอ้ยอันติแล้ว
ก้าวคิดยกจ้วงแทง
ผม ถ้าผมเข้าใกล้เขาอ่ะผมสู้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาคือสลิมยังไงล่ะ เอ้ย ยังไงก็ต้องออกตัดเลือดนะ จากการคิดของผมโอ้โห จะออกรองเท้าเกาะนะก็ ไอออกไอ้นี่ก่อนดีกว่าก็
ท่านหญิงเพียงฝีปากของท่านชัก
ไม่ไหวละ
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เอ้ยก็ ไม่ไหวนะ โอ้ยไม่ตายโอ้ยบัก เชี่ยอะไรเนี่ยยืนอย่างนั้นน่ะ โอ้ย โถ่มันแค่เดียวตีไกลเด็ด เออ ไอ้
You have been defeated.
อะไรวะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ปลอบใจตัวเองได้แล้วเดี๋ยวแบบกลับมาเล่นไงทุกคนใช่ไหม
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
สลิม อยากเจอโฟเรนเหมือนกันอ่ะ
หนึ่ง
กับสลิมยังไม่พอจะเจอโฟเรนกัน สลิมเนี่ย ขอไปที่คำหยาบด้วยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมไม่ตั้งใจจะพูดคำหยาบซึ่งที่จะไม่ตั้งใจอะไรวะตั้งใจนั่นแหละครับผม โอ้ย ยา โอ้ดู โอ้ได้เวลากินตับ ถ้าผมเล่นโง่ๆต่างจากเมื่อก่อนนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะกลับมาเล่นจริงๆสดๆเลยนะเนี่ย สดมาก อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยดอกกูเอ้ยขออภัยคำหยาบนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจกัน ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
เนี่ย ผมลืมวิธีปาดอกของผมเมื่อก่อนนะปกติผมจะไม่เล่นกดออโต้นะปาดอกเนี่ย โหมันกดออโต้ศัตรูหลบได้ ใครเล่นเอลสูนี่แหละสามารถปาดอกแม่นเลยนะเนี่ยมันมีวิธีของมันอยู่ เป็นการสะบัดปาดอกนะทุกคนซึ่ง กูจะสอนเอ้ยขอไปคำหยาบ จะสอนคนอื่นนี่ตัวเองยังทำไม่ได้เลยนะแต่ก็เคยทำได้นะ กระโดดมาดิไม่กระโดดแล้ว ได้รอของเต็มมัน ของมันนำผมนะแต่ถ้าผมเข้าถึงตัว
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ถ้าผมเข้าถึงตัวเขาได้นะผมสามารถฆ่าเขาได้เลยนะท่านผู้ชม แต่โอ้ฮ่าฮ่า จริงๆผมจะเอานี่เลยนะครับผมแต่ระดับ เอานี่เลยแล้วกัน ยุบยุบอย่างเงี้ยโอ้โหกะจะยึด
สอง
จะเอาคืนเหรอ
หนึ่ง
นี่ไง ของเยอะกว่าแล้วไงเป็นแค่แครี่ตัวบางเลย สวยก็จะเอาอันนี้ก่อนนะจะขอแบบแทงๆหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมันโดนมันสอย อุ้ยมันเลือด
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ข้อมูลผมแบบ กับ เฮ้ย เลือดฟรี เกิดแล้วนี่หว่า ถอยก่อนดีกว่าน่าก็อยู่ในการคำนวณมาแล้ว เฮ้ย โอ้มา
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
สู้ได้สบายแล้วเนี่ยเจอ carry แค่แพ้ต้นเกมเฉยๆแล้วแหละ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ป้อมแตกแล้วเนี่ย โอ้ไปแล้วจ้า เสียงภาคอย่างกวน โอ้ยยับปึ๊บโอ้ก็จะกดอดตัวทำไมล่ะเสียฟิก ตัดออก โอ้ ทำไมที่เฮ้ยบล็อกมันกว้างจังวะเกมนี้
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
บล็อกก่อนไม่กว้างเท่านี้นี่นะ เดี๋ยวคิดไปเองวะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
อย่าให้เขาถึงตัวได้นะน้อง ว้าโอ้ยบล็อกอย่างกว้างเลย เอ้ย ย้อยอะไรเนี่ย โอ้ปิง
ทูเช่
อะไรเนี่ยทุกคน แม่ง ปิงก็ถูกว่า อะไรวะ
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ฮะ ทำไมผมแพ้ ไม่ใช่แล้ว แพ้ได้ไงวะ โอ้โห โอ้โหไวไฟอะไรเนี่ย จะชอบอะไรเนี่ยกลับมาเล่น โอเควันที่1ยังไม่รับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม มาเล่น RoV ไร้สาระนะเดี๋ยวขอกลับไปย้อนดูคลิปก่อนนะว่าแบบ เมื่อกี้แพ้ได้ไงอ่ะ หรือผมเผลอไปกดยอมแพ้วะ เดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอหน้านี้แล้วกัน ทุกคนก็จะรู้นะผมว่าผมแพ้เพราะอะไร บ๊ายบาย